สวัสดีครับ มาคุยกันเรื่องวิธีการสอนในมหาวิทยาลัยกันดีกว่าครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าแค่การนั่งฟังเลคเชอร์ในห้องเรียนแบบที่เราอาจจะคุ้นเคยกันเยอะเลย เคยตั้งคำถามกันไหมครับว่าชีวิตในมหาลัยเนี่ยมีแค่การนั่งฟังบรรยายจริง ๆ เหรอ คำตอบก็คือ ไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าการเรียนรู้ในยุคนี้เนี่ยมันต้องการทักษะที่หลากหลายมากๆ เพื่อให้นักศึกษาพร้อมสำหรับโลกการทำงานจริง ๆ ครับ เอาละครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่คือภาพรวมของสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะพาไปทำความเข้าใจโลกของกลยุทธ์การสอนที่มันหลากหลายมากๆ โดยจะเน้นไปที่การสอนแบบทางตรงเป็นพิเศษเลย คือต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยก็คือ การบรรยายอย่างเดียวมันอาจจะไม่พออีกต่อไปแล้วครับในยุคนี้ ถ้าเราอยากจะให้นักศึกษาสามารถคิดวิเคราะห์เป็น แล้วก็เรียนรู้ได้ลึกซึ้งจริงๆเนี่ยผู้สอนจำเป็นต้องมีกลยุทธ์ที่มันหลากหลายกว่านั้นครับ แล้วไอ้กลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จริงๆ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็ได้แบ่งรูปแบบการสอนหลักๆ ออกมาเป็น ห้า ประเภทด้วยกันครับ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้เราได้ทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมด และนี่แหละครับคือภาพรวมของทั้ง ห้า กลยุทธ์ จะเห็นเลยว่ามันมีตั้งแต่แบบที่ผู้สอนเป็นศูนย์กลาง คอยป้อนข้อมูลให้ทั้งหมด ไล่ระดับไปจนถึงการเรียนรู้ที่นักศึกษาต้องเป็นคนจัดการด้วยตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ประเภทแรกกันเลย ซึ่งก็คือการสอนแบบทางตรง เป็นหนึ่งในวิธีที่ใช้กันแพร่หลายที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะถูกเข้าใจผิดได้มากที่สุดเหมือนกัน ดังนั้นแล้วคำว่าเน้นผู้สอนเป็นศูนย์กลางเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อหรือผู้เรียนต้องนั่งฟังเฉยๆนะครับ แต่มันหมายถึงการวางโครงสร้าง วางรากฐานความรู้ที่แข็งแกร่งโดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เราสามารถเอาไปต่อยอดการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นๆ ต่อไปได้นั่นเอง ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ลองนึกภาพว่าวิธีการสอนต่างๆ ต่อไปนี้เนี่ยมันคือเครื่องมือที่อยู่ในกล่องเครื่องมือของผู้สอน ที่สามารถหยิบออกมาใช้ได้ตามสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปเลย และในกล่องเครื่องมือที่ว่านี้มันมีอะไรบ้าง เราลองมาดูตัวอย่างการใช้งานจริง ในคณะบริหารธุรกิจกันดีกว่าครับว่าเขาเปลี่ยนทฤษฎีที่บางทีมันดูเป็นนามธรรมเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ และเอาไปใช้จริงได้ยังไง เครื่องมือชิ้นแรกเลยคือ การจำลองสถานการณ์ครับ จุดเด่นสุดๆ ของวิธีนี้ก็คือ มันเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ลองผิดลองถูกในสถานการณ์ที่มันอาจจะเสี่ยงสูง อย่างเช่น การลงทุน หรือการบริหารจัดการวิกฤต โดยที่ไม่ต้องรับความเสียหายจริง ๆ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยครับทำให้นักศึกษาเนี่ยได้เอาทฤษฎีการเงินที่ซับซ้อนมาลองใช้จริง ในสถานการณ์จำลองที่มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา แล้วก็ได้ลงมือทำด้วยตัวเองจริง ๆ ส่วนวิธีนี้ก็เหมือนกับการสร้างสะพานเลยครับ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกในห้องเรียน กับโลกของการทำงานจริงให้มาเจอกัน ลองนึกภาพตามนะครับ การได้ฟังเรื่องราวจากคนที่เขาผ่านประสบการณ์จริง ล้มลุกคลุกคลานมาจริง ๆ เนี่ย มันให้ทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ให้มุมมองที่หาไม่ได้จากในตำราเรียนแน่นอน การอภิปรายโดยผู้เชี่ยวชาญหรือ panels เนี่ย มันจะคล้ายๆ กับการเชิญวิทยากรครับ แต่ว่ามาทีเดียวเป็นทีมเลยทำให้ผู้เรียนได้เห็นมุมมองที่หลากหลายมากๆ ในหัวข้อเดียวกันภายในครั้งเดียวครับ อย่างการเชิญ เอช อาร์ จากหลาย ๆ ที่มานั่งคุยกันเนี่ย โอ้โห นักศึกษาจะได้รู้ข้อมูลเชิงลึกแบบสด ๆ ร้อน ๆ เลย ว่าตอนนี้ตลาดงานเขาต้องการคนแบบไหน ต้องเตรียมตัวยังไงถึงจะเป็นที่ต้องการ สำหรับวิธีนี้หัวใจของมันก็คือการสร้างความคุ้นเคยครับ การทำซ้ำๆย้ำๆเนี่ยมันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความจำของกล้ามเนื้อ หรือ muscle memory สำหรับทักษะพื้นฐานที่จำเป็นมากๆ นั่นเอง ตัวอย่างที่เห็นภาพที่สุดเลยก็คือนักศึกษาบัญชีเนี่ยแหละครับ การฝึกทำโจทย์ซ้ำๆมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะ แต่มันคือการสร้างความมั่นใจ แล้วก็สร้างฐานที่แน่นพอเพื่อที่จะไปจัดการกับงานที่มันซับซ้อนกว่านี้ได้ในอนาคต พอเรามีเครื่องมือเยอะแยะเต็มไปหมดแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วจะเลือกเครื่องมือชิ้นไหนให้เหมาะกับงานนั้นๆ ได้ยังไง ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่า จริง ๆ แล้วมันไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุด แต่มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายมากกว่า ถ้าอยากจะสอนข้อเท็จจริงพื้นฐาน การสอนแบบทางตรงก็อาจจะเหมาะ แต่ถ้าอยากจะเน้นเรื่องการคิดวิเคราะห์ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นแทน เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้สอนที่เก่งจริง ๆ เนี่ยจะไม่ได้ยึดติดอยู่กับบทบาทเดียวครับ แต่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปมาระหว่างการเป็นผู้บรรยาย ผู้สนับสนุน หรือแม้แต่ผู้ชี้แนะ เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีที่สุดให้กับนักศึกษานั่นเอง และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะขอทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันต่อ ว่าในยุคที่ เอ ไอ สามารถให้ข้อมูลหรือสอนข้อเท็จจริงพื้นฐานได้แล้วเนี่ย อะไรคือคุณค่าที่แท้จริงของครูที่เป็นมนุษย์ ที่เทคโนโลยีไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้